เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายบ่นี่ ถ่ายเบื้องหลัง
ให้ซักซอยบ่
บ่เป็นหยังดอก โอ้ย มานั่งใกล้หลายแฮงฮ้อนอยู่ ยับไป ห่วย ไปเถอะแม่ มันฮ้อนอยู่เด้เนี่ย ข้อยสาดน้ำใส่เจ้าเด้เนี่ย ไป ไปแม่ หนีแม่ โอ้ย ไป ห่วย เจ้าบ่บ่รู้เรื่องบ่ ยังฮ้อนยังอ้าวอยู่นี่ เจ้ายังมากวนข่อย ข่อยสิหาเฮ็ดเวียกนี่นะ ไป เอาเจ้าเข้ามาเว้ายากแท้บัดนี้ โอ้ หน้าด้านหน้ามึนเนาะเจ้านี่แหม่ ยังหยับเข้ามาอะไร เฮ้ย หนีทำไม
อายุนำแม่
เจ้ามันบ่ ฮะ เจ้าขยันติ เอา ซัก ซักแม่ เออ มันอยู่ใกล้ก็เฮ็ดจังซี่นะแม่ ซักให้มันร้อนเด้อ แล้วละบ่
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว ไปแม่ แม่บ้านเจ้า ไปเถอะแม่ เสร็จแล้วเจ้าสิมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ ไป เอา เจ้ามานั่งยิ้มเฮ็ดหยัง ข่อยด่าเจ้าเด้นี่
อย่าสั่น
เอา เจ้าเข้ามาหน้าด้านเลย พ่อใหญ่อันนี้แม่ ไป ไปแม่ เอา เฮ็ดอีหลี เฮ็ดให้มันแล้วเด้อ ซักให้มันเสร็จ ร้อนยังนี่ ฮะ สะอาดแล้วบ่
สะอาดแล้ว
เออ เบิ่ง เช็ดออก ตักน้ำใส่ทำไมเจ้า เออ เทออกใส่ใหม่ มันบ่สะอาดนี่ เจ้าเห็นบ่นี่ เอาลง เอาซัก เอาออก มันบ่สะอาด เทออกอีก โอ๊ย เจ้าซักผ้าแม่นคือบ่หล่อนเนี่ย ฮะ มึงฟองยังเต็มอยู่ ซักแห้งๆ แน่มจังหล่อน เออ ยังบ่สะอาดอยู่เด้นั่น ห่วย ว่างแห้งแท้ เห็นนี่มันน่ะ ฟองอากลากอยู่ เจ้าซักจังใดนี่ฮะ ซักกับบ่หล่อน โอ้ย ปานนั้นยังยำแม่น้ำ เบิ่ง เอานี่ ไปใส่
แล้วต้มหลาย โอ้ย อีปอบนี่เนี่ย
เอาไปตาก คอมึงบ่ บอกมาตากใส่โอ่งนี่มันก็เปียกตัว โอ้ นี่ มองตากน่ะ เออ จังสิแห้ง เอาออกเฮ็ดหยัง มันบ่แห้งดินี่
โอ้ย ปอบนี่มาแม่งหัวกูนี่
เจ้าเสียข่อยตากใส่น่ะ เจ้าตากใส่นี่มันก็เปียกตัว
ใส่ขี้กัดขาเนาะ ใส่ค่ะ ค่ะ ใส่กูดีนะ ตากไปนี่ละ